สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จอรหังนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์สามชั้นเกศอุกุวัดมหาธาตุสังฆราชสุขไก่เถื่อนผู้สร้างนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุบางๆนะครับขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์สามชั้นเกศอุนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กรุบางๆขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังนี่จะจารมือนะครับสัมมาอรหังนะครับเลขยันอักขระนี่จะเป็นยันจมนะครับจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุบางๆขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเนื้อหานี่ก็จะฟูจะเนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับบางท่านเรียกพระสมเด็จอรหังนี่จะเรียกเป็นพระสมเด็จชิ้นฟักนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารนี่ขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงนะครับคมสันชัดเจนนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับสังเกตเห็นนะครับ เกศนี่จะเป็นเกศอุ ใบหูทั้งสองข้างนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ มวลสารนี่ลอยตัวเป็นเม็ดเคืองๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับเพจเบญจวรรณเราขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายและไม่เปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้นะครับเราเปิดแบ่งปันในราคากลางนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระด้านหลังนี่คราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับเลขยันอักขระนี่จะเป็นยันจมนะครับเนื้อหาก็จะฟูจะเนอะจะหนึกจะนุ่มพื้นผิวนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ซึ่งออกมาคอมเมนต์นะครับ จะเป็นติเตียนหรือติชอบก็แล้วแต่นะครับ สิ่งไหนถ้าผมอธิบายช้าเร็วหรือผิดพลาดไปนี่ ผมจะนำกลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่านะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ พื้นผิวพระด้านล่างนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อน คราบขี้กรุบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ด้านข้างเลยนะครับ เกตเห็นนะครับ มวลสารหลุดล่อนด้านข้าง ด้านล่างนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฟูจะเนอะจะหนึกจะนุ่มคราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว สังเกตเห็นพระเกศนะครับ จะเป็นเกศอุนะครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ ใบหูสองข้างนี่ขึ้นเป็นเส้นคล้ายๆเส้นได้เลยนะครับ พิมพ์ทรงนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ เห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดให้ท่านได้ชมนะครับ หรือพิมพ์นี้บางท่านก็จะเรียกจะเป็นพิมพ์ฐานคู่เกศอุนะครับ พระสมเด็จชิ้นฟัก กุวัดมหาธาตุนะครับ เกศเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เส้นบังคับขึ้น แม่พิมพ์นี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ มวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลย คราบขี้กรุบางๆ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสมเด็จอรหังพิมพ์สามชั้นเกศอุ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ